เปลี่ยนปีกนกฝั่งซ้ายมาแล้ว ถ้าดูตามรูปการไม่เหมือนกัน แต่ว่าช่วงล่างลูกหมงลูกหมากอะไรทุกอย่างยังดูแน่นดีนะครับ ฝั่งซ้ายนี่เปลี่ยนปีกมาเรียบร้อย เดี๋ยวล้างช่วงล่างออกมาดูก่อนนะครับ ว่าพื้นผิวด้านในเป็นยังไงกันบ้าง เพราะว่าตอนนี้มันเลอะโคลนค่อนข้างเยอะ อ่ะจัดการเลยเนาะ เท่าที่ดูยังไม่มีอะไรที่เป็นผุหนักๆนะครับ แต่เดี๋ยวเพื่อความชัวร์ก็คือล้างช่วงล่างที่มันติดแดงพวกนี้ออกมา ดูด้านในให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ว่า ผิวด้านในจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับท่อไอเสียนี้แดงๆเป็นเรื่องปกติครับท่อไอเสียมันจะเป็นเหล็กที่ไม่ได้หนาไม่ได้เคลือบ ดังนั้นท่อไอเสียมีโอกาสที่จะเกิดสนิมได้เยอะกว่าส่วนอื่นอยู่แล้วครับ แต่ต้องมาดูตามรอยเชื่อมรอยต่อแล้วก็ชิ้นส่วนแชสซีครับว่ามัน จะแยกแค่ไหน อันนี้เดี๋ยวล้างช่วงล่างแบบพรีเมียมให้เลย เอาให้สะอาดแจ่มแมวไปเลย นะจ๊ะ ถึงฝนจะมาแต่เราก็ไม่เคยกลัวครับ ลูกค้าไว้ใจจัดได้หมดโอ้ยน้ำยาเขาตา น้ำยาเขาตา ซุ้มล้อด้วยลูก ซุ้มล้อนี่โคลนกรังนะ เดี๋ยวต้องมาดูพวกรอยเชื่อมรอยต่อว่าสนิมเยอะไหม อันนี้สลายคราบโคลนกันก่อนครับ เพราะว่าโคลนเยอะครับจำเป็นต้องใช้น้ำยาสลายคราบโคลนครับ เพื่อลดแรงตึงผิว ให้โคลนเนี่ยจับตัวกับชิ้นส่วนน้อยลงนะครับ แล้วเวลาที่เราฉีดน้ำเนี่ยมันจะได้ออกได้ง่ายมากขึ้นนะครับ